เราเพิ่งจบ เพิ่งสิ้นงานในเรื่องของการระแวดระวังภัยทางถนน แต่ในเรื่องของ ดูแลกันต่อ เรื่องน้ำ เป็นที่ กังวล มาน้ำกักเก็บ ถือว่าน้อยมาก ในส่วนของจังหวัด อุดรธานีเองเป็นเรื่องแรกๆที่ผมสอบถามทาง ชลประทานในฐานะที่เป็นหน่วย บริหารจัดการน้ำหลักของจังหวัดเรา ส่วน การลงนามในวันนี้เป็นการยืนยัน ลูกสามารถอยู่เป็นปกติสุข สามารถอยู่ด้วยแค่อยู่ด้วยกันได้ ปัญหาอื่นที่มันลอมล่อจะเข้ามาผมเชื่อว่าตัดตอนได้ เพราะฉะนั้นการมีน้ำ ในห่วงของหน้าแล้งจึงเป็นเรื่องสำคัญ ผมถามท่านชลประทาน ท่านหัวหน้ากำหนดให้เป็นพื้นที่สีแดง สีเหลือง สีเขียว หรือจะมีสีส้มก่อนที่จะเป็นสีแดงก็ดี กำหนดแผนให้ชัดว่าพื้นที่ไหนที่มีแหล่งน้ำ โดยเฉพาะแหล่งน้ำ พื้นดิน แหล่งน้ำผิวดิน ที่มีความสุ่มเสี่ยงต่อการไม่เพียงพอต่อการผลิตน้ำประปา
ภัยแล้งจังหวัดอุดรธานีเป็นอย่างไร แล้วก็แนวโน้มภัยแล้งปีนี้ของอุดรธานีเป็นอย่างไรค่ะ
ขอบคุณท่าน ประชาสัมพันธ์นะครับ สดับตับฟังแล้วก็สอบถาม ท่านในอำเภอในท้องที่แล้วก็ปภ.และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องถึงปัญหา ของเรื่องน้ำ นะครับ โดยเฉพาะทางท่านชลประทานก็ยืนยันผมตลอดว่าในมิติการบริหารจัดการน้ำยังอยู่ในวิสัยที่จัดการได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าเราสามารถมีแผนมีแนวทางแล้วก็ผ่านการวิเคราะห์ที่ครบถ้วน ภายใต้ข้อเท็จจริงที่ถูกต้อง แล้วก็ความร่วมไม้ร่วมมือของทุกภาคส่วน ผมเชื่อมั่นว่าจะเป็นแผนจะเป็นแนวทางในการรองรับกรณีที่เกิดปัญหาที่เราไม่คาดคิดเช่นกรณีของการ ฝนทิ้งช่วงเพิ่มมากขึ้นหรือกรณีของฝนมาไม่ถูกต้องตามฤดูกาลอย่างที่เราต้องการอย่างที่เราคาดหวังว่า ต้นเดือนกลางเดือนพฤษภาก็จะมาแล้วแต่ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้ แผนเหล่านี้ในการแก้ไขปัญหาต้องมี ถึงวันนี้ก็ต้องขอความร่วมมือถึงผมกราบเรียนท่านทั้งหลายตอนต้น พี่น้องประชาชนเองนะครับก็พึงตระหนัก พึงระมัดระวังนะครับแล้วก็ประหยัดในการใช้น้ำส่วนราชการต่างๆนะครับจำเป็นอย่างยิ่ง จะต้องมีส่วนร่วม และ เป็นแบบอย่างที่ดี ในการ ใช้น้ำ 2.5 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วจังหวัดอุดรเรา ขึ้นลำดับต้นๆของประเทศในเรื่องของ PM 2.5 เมื่อไหร่ที่เราขึ้นพื้นที่สีส้มพื้นที่สีแดงไม่ใช่สีเขียวอย่างที่เราต้องการถามว่า ใครอยากจะมาเที่ยวบ้านเรา ผมเชื่อว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญในการตัดสินใจที่จะมาท่องเที่ยว ปัจจุบันนี้พี่น้องนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในอุดรธานี เราอยู่ร่วม 4 ล้านคน แต่เมื่อไหร่ถ้าเกิดปัญหาในเรื่องของ PM 2.5 หรือมีกลิ่นควันเกิดขึ้น คงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ความคาดหวังหรือความต้องการของพวกเรา ลดน้อยถอยลง ทุกครั้งที่ผมนั่งเครื่องบินกลับ หรือเครื่องบินออกจากอุดร นะครับก็พยายามมองไปข้างล่าง ก็ยังเห็น พี่น้องประชาชนหรือ ผมไม่รู้ว่าใครนะฮะด้วยความเคารพก็ยังเห็นมีการเผาอยู่ ซึ่งก็เป็นองค์ประกอบหรือเป็นส่วนสำคัญเหมือนกันที่นำไปสู่ปัญหาในเรื่องของ PM พอสมควร นั้นฝากไปถึงท้องถิ่นฝากไปถึงท่านนายอำเภออีกครั้งหนึ่งนะครับในการรณรงค์ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน ในพื้นที่ นะครับ ในเรื่องของการเผาในที่โล่งเผาพื้นที่เกษตร หรือพื้นที่อื่นๆก็เหมือนกันที่นำไปสู่การแก้ไขปัญหาในเรื่องของ ลดปัญหาในเรื่องของ PM 2.5 ให้มันลดน้อยถอยลงหรือไม่เกิดขึ้นได้อย่างดีจะดีที่สุด ถึงวันนี้ผมติดตามข่าวสารกับทาง หน่วยป่าไม้ในเรื่องของไฟป่า ก็ยังไม่ได้รับรายงาน ก็ยังดีใจอยู่นะครับในพื้นที่ของพวกเราโดยเฉพาะฝั่งทางด้าน น้ำโสมฝั่งทางด้านนายูงซึ่งเป็นเขตพื้นที่ที่ มีพื้นที่ป่าอยู่พอสมควร เมื่อวานก็ลงในพื้นที่ ของน้ำโสมก็ได้สอบถามเรื่องนี้เหมือนกับท่านนายอำเภออยู่เหมือนกันว่า ก็ได้กรุณาได้สื่อสารถึงพี่น้องประชาชนในเรื่องของการระแวดระวังในเรื่องของอัคคีภัย ในเรื่องของไฟป่าในเรื่องของการเผา นั้นก็ขอถือโอกาสนี้ฝากนะครับทุกภาคส่วน นะครับช่วยกันนะครับช่วยกันกราบขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ทุกคนถือปากกาแล้วเงยหน้า ตั้งภาพก่อน
ไปค่ะ
เพิ่มป่ะ ไม่ได้เลยป่ะ
ในชุดที่1ค่ะเชิญด้านหน้าเวทีเพื่อถ่ายรูปร่วมกับหน่วยงานค่ะขอเรียนเชิญค่ะหน่วยงานสักขีพยานชุดที่1ค่ะขอเรียนเชิญได้เลยค่ะ แถวที่1ค่ะเชิญเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นของสักขีพยานของมทบ24กอง 23